แหมด้ามสวยจังเลยนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ทางพิษณุโลกนะครับที่ส่งด้ามนี้มาให้กับผมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Full mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ Full mag นะครับ เห็นไกลๆแล้วหน้าตาคล้ายๆบูนะครับ วันนี้มีเรื่องมาคุยกับเพื่อนๆ เอฟ ซี สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของด้ามปืนนะครับ นี่นะฮะเดิมแล้วปืนกระบอกนี้ของผมนั้นใช้ด้ามเดิมติดตัวมันนะครับ ก็เป็นด้ามยางอย่างนี้นะครับ ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อของท่านนะครับ บอกแค่ว่าท่านเป็น เอฟ ซี ที่มาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับอำเภอวังทองนะครับตำบลแม่ระกานะครับ ท่านเองก็ได้ไปซื้อปืนมาหนึ่งกระบอกนะครับ เป็นปืนลาม่าสามแปดซูเปอร์นะครับ ก็เป็นปืน full size ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งด้วยความที่ท่านอยากเปลี่ยนด้ามนะครับ ท่านเองก็ไปซื้อด้ามแบบ จี สิบ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมเองก็คงจะประเมินว่าด้วยความอยากขายของพ่อค้านะครับ บางทีก็อาจจะบอกคาดเคลื่อนกันไปนะครับว่าใส่ได้นะครับหรืออาจจะแปลงใส่ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มีการหลอกลวงอย่างใดทั้งสิ้นนะครับพ่อค้าเองก็อาจจะบอกว่าเออมันใส่ได้พี่ มันอาจจะฝืนหน่อย อาจจะต้องแปลงหน่อยนะครับ ต้องพูดตามตรงนะครับว่าปืนลาม่าสามแปดซูเปอร์นั้นใช้อะไรของพวกหนึ่งเก้าหนึ่งแบบนี้ได้หลายตัวนะครับ โดยการแปลงของช่างนะครับ ถ้าใส่เลยไม่ได้นะครับ ถ้ามีความรู้ทางด้านช่างอาวุธก็สามารถแปลงใส่ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของตัวด้ามนะครับ ปืนสามแปดซูเปอร์กระบอกนั้นนะครับ ก็มิติใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตามที่บอกนะครับ ก็ท่านเจ้าของปืนก็คงจะคิดว่าน่าจะนำด้ามแบบ จี สิบ อย่างเงี้ยนะครับ มาใส่ได้นะครับ หรืออาจจะแปลงใส่ได้เล็กๆน้อยๆนะครับ ท่านเองก็ก็คิดในมุมมองที่ดีนะครับ ก็ได้ซื้อด้ามนั้นมานะครับ เมื่อซื้อมาแล้วนะครับ ก็สรุปว่ามาใส่แล้วมันใส่ไม่ได้นะครับ มันฝืนไม่ได้นะครับ แล้วก็มันไม่สามารถที่จะแปลงได้ด้วยนะครับ ท่านเองก็ก็ได้ติดต่อผมเข้ามานะครับ ว่าอยากจะมอบด้ามนี้ให้กับผมนะครับ โอ้โห ผมนี่ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะฮะ ท่านเองก็ ติดต่อเข้ามาทาง inbox นะครับอยากจะมอบด้ามให้กับผมฟรีๆนะครับผมก็เฮ้ยงงมากๆเลยนะ <laughs> เป็นของที่มีมูลค่านะครับมีของมีค่าตัวนะครับผมเองก็เกรงใจท่านด้วยนะฮะ คลิปวันนี้นะครับก็คือจะเอาแค่ขอบคุณท่านนะครับ ก็เกรงว่า เอฟ ซี อีกหลายๆท่านจะไม่ได้ความรู้นะครับก็เลยเอาขออนุญาตพ่วงไปเลยนะครับว่าพวกตระกูลลาม่าตระกูล สตาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะไรบางอย่างก็ยังสามารถใช้แบบของพวกหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยแบบแปลงได้นะครับ แต่อะไรบางอย่างนั้นแปลงไม่ได้เลยนะครับก็คืออย่างเช่นด้ามเนี่ยฮะ มันคู่หูคู่ตัวมันเลยนะครับแปลงก็เสียด้ามหรือไม่ก็เสียปืนนะครับผมเองก็เชื่อว่าท่านนั้นคิดถูกแล้วนะครับที่ไม่ตัดสินใจแปลงที่ตัวปืนนะครับ ตัวด้ามนั้นก็เจาะรูมาอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็จบไปนะครับ ก็ถือว่าคิดถูกนะฮะแล้วก็ ต้องต้องขอบคุณหลายๆครั้งนะ <laughs> ท่านเองก็เป็น เอฟ ซี ที่ตามผมมาตลอดนะครับก็ปีสองปีแล้วนะครับนะท่านจึงได้มอบด้ามนี้มาให้ผมนะฮะ ซึ่งผมเองก็ได้ตอบแทน เอ่อด้วยการมอบเสื้อ full mag ของผมให้ท่านไปนะครับก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะฮะจากผมนะก็ต้องขอขอบคุณท่านไว้ณที่นี้นะฮะ เอาละครับเมื่อใส่ด้ามแล้วนะฮะก็โอ้โห พูดตามตรงเลยนะครับดูมีชาติตระกูลดีเหลือเกินนะฮะ <laughs> ผมเคยใช้ด้าม จี สิบ แบบนี้นะครับแต่คนละสีกันนะครับ ก็ ด้าม จี สิบ เป็นด้ามที่ค่อนข้างที่จับแล้วเข้ามือนะครับ แล้วก็แบนบางไปกับสรีระของตัวปืนด้วยนะฮะ ผมว่ามันจับกระชับดีนะฮะ ท่านใดที่อยากจะใส่ด้าม จี สิบ บ้างก็ลองไปหาใส่ดูนะครับของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งมีเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะก็ลองเลือกดูนะฮะมีหลายราคาหลายเกรดหลายไซส์นะครับก็เลือกดูให้ดีๆนะครับสำหรับท่านที่จะเปลี่ยนด้ามนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีเรื่องมาพูดคุยกับทุกๆท่านเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ